วันนี้พามาที่สถานีรถไฟฟ้าสยามนะครับ มีข่าวออกมาเยอะว่าผู้หญิงเนี่ยถูกลวนลาม และก่อนหน้านี้ก็มีคลิปออกมาอย่างรายล่าสุดเนี่ยนะครับรปภเขาจำหน้าได้ก็เลยนำไปสู่การจับกลุ่ม อันนี้โชคดีไปนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยคนผู้โดยสารนะครับที่จะมาไม่ต่ำกว่าแสนคน เดินผ่านไปผ่านมาแบบนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าใครเนี่ยหวังดีหรือว่าหวังไม่ดีและคิดยังไงกับเรา เพราะฉะนั้นวันนี้มาแบ่งปันกันหน่อยนะครับ คุณผู้หญิงเขาเคยเจอโรคจิตหรือเปล่า แล้วถ้าเจอเนี่ยเขาจะทำยังไง
เหมือนแบบมีคนมาอยู่ข้างหลังแล้วก็หายใจรดต้นคอแบบจะทำอะไรที่แบบดูน่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น เราก็แบบว่าทำให้เขาอายแล้วก็แบบทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยตะโกนบอกเขาเลยแล้วเขาก็จะวิ่งหนีไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
หลีกเลี่ยงอะไรที่แบบเวลาคนแน่น ๆ ก็จะไม่เข้าไปเพราะมันจะแบบตัวมันจะชิดกันนะคะก็ พยายาม save ตัวเองที่สุดแบบไม่ไปเอาตัวไปโดนกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คงต้องตั้งสติก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะแบบลองเรียกคนข้างๆให้ช่วยอะไรเงี้ยเพราะคิดว่ายังไงคนไทยก็คงมีน้ำใจแล้วก็ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยค่ะ
นี่เป็นความเห็นและประสบการณ์จริงจากผู้หญิงที่ใช้รถไฟฟ้า BTS บางส่วนที่เราเลือกมาให้ฟังกันนะครับ ทุกวันนี้การลวนลามหญิงสาวเกิดขึ้นได้ทุกที่จริงๆ ถามความเห็นเพิ่มเติมจากชาวโซเชียล แหล่งแรกที่มักมีการเผยแพร่คลิป หลายคนก็แสดงความเห็นเรื่องนี้เอาไว้น่าสนใจมากเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้คงยืนยันได้นะครับ ว่าผู้หญิงต้องเจอกับภัยสังคมที่เรียกว่าโรคจิตอนาจารลวนลามบ่อยครั้ง เหตุการณ์ล่าสุดที่หนุ่มใหญ่วัย สามสิบหก ปีคนนี้อนาจารสำเร็จความใคร่ใส่หญิงสาวใน BTS แต่ไปไม่รอดถูกตำรวจจับ เพราะผู้เสียหายไปแจ้งความ BTS จึงช่วยติดตาม จนรปภควบคุมตัวได้ภายใน สอง วัน เครื่องมือสำคัญคือกล้อง ซี ซี ที วี ที่ภาพจากกล้อง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ตัวของทุกสถานี จะเชื่อมโยงมาที่สถานีสยาม บ่อยครั้งก็มีหญิงสาวมาขอภาพไปเป็นหลักฐานในการเอาผิด หรือจะเป็นก่อนหน้านี้ก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน ขณะ BTS เคลื่อนตัวมุ่งหน้าไปสถานีตากสิน ชายในคลิปนำอวัยวะเพศของตัวเองออกมาโชว์ ให้ผู้หญิงที่นั่งติดกระจกดู สำเร็จความใคร่จนเสร็จ หรือจะเป็นคลิปต่างๆที่ถูกนำไปเผยแพร่ในโซเชียล ก็มีให้เห็นเป็นจำนวนมากที่คนในคลิปมีพฤติกรรมลวนลามอนาจาร ฝ่ายสื่อสารองค์กร BTS จึงออกมาย้ำเตือนให้ผู้โดยสารระวังตัวกันให้มากขึ้น เพราะบางครั้งคนเหล่านี้ก็มีอุปกรณ์เสริม เอากล้องหย่อนไปใต้กระโปรงหญิงสาวแล้วถ่ายคลิป
เช้าๆเนี่ยคนจะแน่นมากนะฮะเอ่อการระวังของสุภาพสตรีผมว่า หนึ่งคือต้องดูฮะว่า ยืนใกล้กันมากเกินไปผมว่าก็ไม่ดีนะฮะต้องระวังคืออาจจะมีกระเป๋าบังหรือถุงบังนะฮะ
ปิดท้ายที่ความเห็นของหนุ่มๆกันบ้างนะครับ หากเจอโรคจิตกระทำการลวนลามอนาจารผู้หญิง พวกเขาจะบอกหรือช่วยยังไง
ตะโกนเลยครับ ตะโกนเลย ถ้าเขาอยากให้อยากให้คนอื่นดูขนาดนั้นก็ตะโกนให้เขาดูเลย ให้เขาดูกันทั้งคันรถเลยก็ได้เผื่อจะมีใครสักคนวิ่งเข้าไปต่อยหน้าเขาหรือไม่ก็ลากเขาออกไป เวลาถึง BTS เปิดปุ๊บเรียกยามก็ได้ให้มันเป่าปิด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 ลากออกไป ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอายหรอกไอ้ที่น่าอายคือคนทำครับ
มองซ้ายมองขวาเหลียวหลังว่ามีใครมาอยู่ใกล้ๆเราหรือเปล่าหรือว่าดูน่าสงสัยยิ่งตอนกลางคืนก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนพวกนี้มีเยอะขึ้นมากๆครับ
ไม่เพียงแต่การลวนลามอนาจารยังมีกลุ่มมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาใน BTS เจ้าหน้าที่เขายืนยันถึงระบบการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดกันอยู่แล้วพบเห็นอนาจารมิจฉาชีพให้รีบแจ้งรปภ.สกัดจับและใน BTS ยังมีปุ่มฉุกเฉินขอความช่วยเหลือนอกจากตัวเราเองที่ต้องระวังให้มากขึ้นทุกคนในสังคมก็มีส่วนช่วยซึ่งกันและกันได้นะครับ รัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์รายงาน